สวัสดีค่ะครูนกเล็กค่ะ เช้าวันนี้นะคะ เราก็เปิดเรียนนะคะ หลังจากที่มีประกาศมาค่ะว่ามีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดรอบ2แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็มีมาตรการในการป้องกันนะคะสำหรับโรงเรียน นี่ค่ะ ล้าง เจลแอลกอฮอล์แล้วก็ ตรวจวัดอุณหภูมิ อ๋อ ครับ ดีมากค่ะ นักเรียนทุกคนก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยนะคะ ที่สำคัญก็ต้องดูแลตัวเอง ดูแลโดยการล้างมือ ไม่เอามือเข้าไปแคะไปแกะไปเกา แล้วก็จับบริเวณใบหน้านะคะ เดี๋ยวก็จะมีการให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันตนเองจากเชื้อโควิดนะคะ วันนี้ โรงเรียนบางมดมีเครื่องวัดอุณหภูมิใหม่แล้วค่ะ ไม่ต้องมายืนยิงปิ้ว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 แล้วนะนี่ เรามีเครื่องนี้ค่ะ ตรวจวัดอุณหภูมิ ต่อไปจะเป็นการสาธิตวิธีการใช้เครื่องวัดอุณหภูมิ
อุณหภูมิปกติ
เยี่ยมเลยค่ะ
อุณหภูมิปกติ
ใช้มือก็ได้
อุณหภูมิปกติ
อันนี้ได้ความอนุเคราะห์มาจากพระอาจารย์สุชาตินะคะ จากวัดหลวงพ่อโอภาสีค่ะ ตอนนี้นะคะนักเรียนต้องทำ social distancing นะคะ ก็คือระยะห่างระหว่างบุคคลและที่สำคัญสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง การรักษาระยะห่าง จะไม่ได้ประสิทธิผลเลย ถ้านักเรียนยังเล่นกัน จับมือถือแขนกัน นะ งดการเล่นถูกเนื้อต้องตัว พูดคุยระยะห่างได้ โอเคไหมคะ เราต้องดูแลตนเอง ล้างมือบ่อย บ่อย เข้าใจไหมลูก กินขนม ไม่แบ่ง
ไม่แบ่งกัน
เรากินของใครของเราเข้าใจไหมลูก อย่าไปในที่ชุมชนแออัดเข้าใจไหมลูก คนแน่นๆ ห้ามกอดกัน เล่นจับมือถือแขนกันควรไหม ไม่ควรนะคะ เพื่อความปลอดภัยแล้วก็เพื่อสุขภาพของนักเรียนเอง เวลาล้างมือ ต้องล้างด้วยสบู่คุณครูมีเจลแอลกอฮอล์มาค่ะ ถูหลังมือซอกมือให้เรียบร้อยลูก มาค่ะ ถูถู ถูให้เกลี้ยงลูก เวลาพูดคุยหันหน้าหาเพื่อนเนี่ย ใส่หน้ากากอนามัยลูก ถูค่ะ เมื่อเด็กๆเห็นเพื่อนไม่ใส่หน้ากากอนามัยแล้วหันมาปุ๊บเตือนเพื่อนทันที บอกว่าใส่หน้ากากอนามัยก่อนแล้วค่อยมาคุยกับเรา หากผู้ปกครองไปในพื้นที่เสี่ยง หรือคนในพื้นที่เสี่ยงมาที่บ้าน ต้องแจ้งคุณครูทันทีเข้าใจหรือไม่ เข้าใจไหมคะ นะ เราต้องหยุดและกักตัวเพื่อดูอาการอย่างน้อย 14 วัน ใครสามารถปฏิบัติได้ยกมือค่ะ เยี่ยม น่ารักที่สุดเลยนะ อย่าลืมดูแลตนเองให้ปลอดภัยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย